กราบสวัสดีพี่น้องแฟนคลับ FC ทุกท่านครับผม ก่อนเบิ่งคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้กับทีมงานลุงเขียววิถีอีสานด้วยนะครับผม สวัสดีครับผม มื้อนี้ลุงเขียวก็มา นี่มาพ้อพวกทีมงาน มาแต่เซียนเบ็ด มาแต่ปอพาน มาสิมาใส่เบ็ดเหยื่อเดือน ใส่เบ็ดปลาหลาดครับผม ก็ไปเบิ่งนำกันครับ เบิ่งวิธีใส่ของอ้ายเพิ่นนำกัน สวัสดีครับผมอ้าย
ครับ
<laughs> อ้ายชื่อหยังน้อครับเนี่ย
ชื่อแหนมครับ
โอ้ เฮาสิใส่ อันนี้เฮาสิใส่บ่อ้ายเนี่ย
แม่นครับ
นี่ครับผม เบ็ด เอาเบ็ดให้เพิ่นเบิ่งกันนะครับ เบ็ดเบอร์ใดอ้ายเนี่ย
เบ็ดเบอร์น้อยครับ เบ็ดปลารดครับ
โอ้ เบ็ดปลารด
ครับ
โอ้ เฮาใส่เหยื่อเดือน
ครับ
เสียบส่ำนี้ติเหยื่อ
ส่ำนี้แหละครับ
โอ้ ก็ใส่หลายกว่านี้บ่ได้แม่นบ่
มันใหญ่โพด
โอ้
ย้อนมานี่ นี่
เฮาย้อนนำหลืบหินบ่ครับ
ครับ
นี่ครับผม อันนี้เป็นปลาหยังกินครับ ส่วนมากนี่
ปลาหลาด ปลาพวกปลาไอ้
ปลาหลาด ปลารด ปลาจังซี่ติ
แม่นครับ
อันนี้เหยื่อยังอยู่เนาะ
ยังอยู่ครับ
โอ้ บ่ได้ใส่หลายวันเถาะ
บ่ครับ
นี่ครับผม <coughs> วิธีใส่เบ็ดปลาหลาดปลารดอยู่ลำแม่น้ำซี นำหลืบหินครับผม โอ้ พุ่นน่ะ อีกทางหนึ่งกำลังสีนั่นอยู่พุ่นครับผม พุ่น เลาะไปเบิ่งทางพี้ครับผม นี่ครับ ทางพี้ก็ใส่ไปนำอีเรื่อยแล้วครับผมนี่ นี่ครับ โอ้ มันมาเข้าได้เหรอครับผม โอ้ เดี๋ยว กำลังสิย่างหันพอดี โอ้ อันนี้ปลาหยังครับ ปลาหมู โอ้ เบิ่งไกลๆ กันได้ โอ้ มันบ่นั่งเฝ้าลุงสิกินเลยตัวนี้
ครับ
โอ้ นี่ครับผม อันนี้เป็นปลาหมูเนาะ
ปลาหมูครับ
ปลาหมู ปลาหลาด ปลารดนี่บ่
ปลาหมู ปลาหลาด ปลารดนี่นะครับ
อันนี้หัวจะใส่ไว้ใส่ไปแล้วก็กินนำก้นเลยครับผมนี่
โลกินเลยครับ
โอ้ นี่ครับผม สุดยอด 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 ยกบ่ ยกบ่ โอ้ย นี่ครับผม ติดตามครับ ติดตาม
ครับผม
นี่ครับผม โอ้ คุณว่าพี่กันได้
มันทั้งหอยทั้งปลาเลย
เออ ว่าเบิ่งปลา สุดยอด สุดยอด โอ้ย
บ่หลายดอก
เอาพื้อปากกันได้ พื้อปากถุงออกเบิ่งกันนะ นี่ครับผม ขนาด
ทั้งหอยทั้งปลา
เอาสุย่างได้หยังเอานั่นเนาะ
เอาเบิดครับ
โอ้ หอย อันนั้นหอยหยังขึ้นหน่วยใหญ่แต่ โอ้ ปลาหลาด
ครับ
โอ้ นั่นปลาหลาดคืองูตัวพี่น้อง ลายอำอายอยู่ครับผม
แม่นครับ
ตัวนั้นปลาจียอยก็กินเบ็ดคือกัน
ปลากา ปลาเพี้ย
โอ้ ปลาเพี้ยที่นั่น
ครับ
นี่ครับผม โอ้ สุดยอดพี่น้อง ภูมิปัญญาของคนอีสานเฮาเนาะ
ครับ
หลังจากเสร็จจากไฮ่จากนามาแล้วก็นี่แหละครับผม ก็มาหาอยู่หากินจังซี่ล่ะ โอ้ สุดยอด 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 นี่ครับ การหาอยู่หากินอยู่นำแม่น้ำชี ข้างเหลืบหิน ท่านบ่ข้าวก็กินคามือเลยครับผม ปลาหมูทอก นี่ครับ เป็นยังไง ถ้าผู้ใดอีกตัวไป นี่ครับผม
มันติดหินหลายหมดครับ มันต้องอมหินขึ้นมาครับ มันจะสิได้หลาย
โอ้ มันเป็นไงควาย
น้ำมันต้องท่วมหินเข้ามากินดีครับ
โอ้ ต้อง
น้ำมันบ่ถึงหิน
โอ้ น้ำมันบกไปหลาย
แม่นครับ มันบ่ถึงหิน
โอ้ คันน้ำอยู่อมหินนี่มันสิ
ครับ ปลามันสิได้แอบอยู่นำหมู่นี่ครับ
โอ้
ปลามันสิมาขึ้นนำซอกหินอันนี้ มันหลุดหิน
โอ้ หิน
แล้วครับ
หินมันห่างเนาะครับ
ครับ
นี่ครับผม
ประมาณนี้ครับ มันมีซอก
โอ้ นี่อ้ายลาวว่าต้องให้อยู่ระยะนี้ครับผมนี่
ครับ
น้ำต้องอยู่ระยะนี้ ปลาจังสิเข้ามาซอกพะนะลาวว่า
ที่มองหยอดอันนี้มันตื้นโพดครับ
โอ้ เฮาหย่อนลงไป หย่อนลงไปคราวเดียวมันก็ถึงดินมันไว้ นี่ครับผม
นี่ครับ
ผลงานได้จักอ้ายแล้วอยู่ไสของอ้าย ได้อีกตัวไป
ไอ้มีแต่ตัวน้อยๆแล้วครับ ที่กระป๋อง
โอ้ ใสครับเนี่ย อยู่ในกระป๋องนี่บ่
แม่นครับ กระป๋อง
เอาโชว์กันนะอ้าย จับโชว์กันนะ โอ้
หลายตัวนะครับ ตัวก็นี่ เนี่ย ใส่
จับ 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 จากภาพเบรกไปเลยอ้าย เออ โอ้ เนี่ย
แม่นครับ
มันคือลายคืองูใส่ยกขึ้นมาอีกเหมือนกันนะ
ตัวก็ใหญ่ปานใดครับ
โอ้ แต่ส่วนมากเขาไปจะได้กินปลาหมู่นี่
ครับ เอาไปปิ้งแน่ ไปแกงใส่สายบัวแน่เหรอครับ
โอ้ แล้วแต่ผู้มักเนาะ
ตำถั่วตำแตงไปเหรอครับ
ผู้สิหมกมักหมกมักหยังก็เอาเนาะ
ครับ
นี่ครับผม
ครับ
โอ้ มันมีรูปแบบหลายอย่าง
เพิ่นก็พกได้ เพิ่นว่าได้หมูทอดอยู่แล้วก็หมูนั่น
อันนั้นนั่งทกกันเงียเดียงกันบ่นั่น
เนี่ย โอ้ ครับ ว่าเพิ่นว่าได้ปลาหมูปลาเหี้ยนะครับ
โอ้ ครับ ครับ ไปเบิ่งนำกันเนาะ อ๋อ ติดตามไปเบิ่งทางคุณครับผม เพิ่นว่าทางคุณก็นั่งทกเงียหยังก็ไปถามเงียนำกัน นี่ครับผม ตัวนี้ก็เป็นแพสะดุ้ง เขาเจ้าบ่ทันได้ยกครับผม นี่มันก็อยู่หน้า มันบ่ถืก เขาเจ้าเลยบ่มายกครับผมนี่ นี่เป็นสะดุ้ง สะดุ้งที่ของไทบ้านเฮ็ดไว้ครับผมนี่ เป็นแพ แต่ยกสะดุ้ง นี่ครับ นี่ก็อีกแพหนึ่ง แพนี่ก็ของไทบ้านเฮานี่ล่ะ มื้อใดมันถืกเพิ่นก็มาจอบเบิ่งครับผม นี่ครับ เป็นแพ เป็นหยังมาครับผมนี่ เบิ่งนำกันทางพุ้นก็น้ำก็แห้งคือเก่าละ มื้อนี้หมู่เซียนแหก็อยู่พู้นไกลๆ สามลำพี่น้อง พุ้นอยู่ไกลๆ พุ้นมีอยู่สามลำ พวกตึกแหแม่น้ำซี ก็ลงไปทางพุ้นละ ว่าหั้นก็ลงอยู่นี่ พากันมุดปูดปูดอยู่ครับผม วานบ่ถืกไปลงไปข้างพุ้นละครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามให้ลุงเขียวนำเด้อ ว่าลุงเขียวสิพาพี่พาน้องหาหยังเฮ็ดหยังให้พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ติดตามครับผม นี่ครับผม หลังจากนั้นลุงเขียวก็พาเบิ่งพวกเซียนใส่เบ็ดแถวบ้านปอพานเฮามาแล้วก็ ลุงเขียวพามาเลาะเบิ่งบรรยากาศข้างเทิง หลังเทิงแม่น้ำว่าจั่งใด <coughs> นี่ครับผม ย่างเบิ่งนำกันทางพี้ล่ะพี่น้อง ลุงเขียวพาพี่น้องชมวิวชมบรรยากาศข้างสูงๆ หลังจากเพิ่นกับเพิ่นละหม่องเพิ่นใส่เบ็ดใส่หยังก็อยู่ทางต่ำพุ้น ลุงเขียวได้บ้าขึ้นไปเบิ่งบรรยากาศข้างเทิงกันนานเป็นจั่งใดซั่นเด้ เดี๋ยวเลาะมาทางพี้เขาเจ้าก็ผู้เลี้ยงงัวก็เลี้ยงงัว แม่งัวก็กินหญ้าเล็มหญ้าดี มีแต่ตัวพี่ๆ ครับผมเนี่ย นี่ครับ พุ้นละ ผู้เพิ่นเลี้ยงงัวเพิ่นก็นั่งอยู่ใต้ฮ่มบักขามใหญ่ ลุงเขียวก็เลยพาพี่พาน้องมาเลาะเบิ่งบรรยากาศไปนำครับผม นี่ครับ งัว งัวหลายอยู่ ของเขาเจ้ามาอยู่นี่ก็ได้มาเลี้ยงมาอยู่นี่ครับผม ก็เบิ่งบรรยากาศไปนำเรื่อยๆ เบิ่งพุ้นน่ะ เห็นบ่ครับผม บรรยากาศ ลงไปพุ้นก็เป็นน้ำซี ตัวนี้ก็บกหลายครับผม น้ำนี่บกคักอยู่ เบิ่ง ช่วงว่างหน้ากันฝนตกมานี่เต็มฝั่งอึ้งตึงมาบัดนี้ก็คือว่าล่ะครับผม ก็ฝากกดติดตามให้ลุงเขียวนำเด้อพี่น้องเด้อ ว่าลุงเขียวสิพาหาหยังเฮ็ดหยังให้พี่น้องเบิ่ง หาหยังเฮ็ดหยังให้พี่น้องชม คันอันใดมันบ่ดี มันบ่แจ้งบ่ชัด มันบ่แจ่มบ่หยังก็บอกลุงเขียวมา ลุงเขียวสิปรับปรุงไปนำ เฮ็ดไปนำ ให้พี่น้องแฟนคลับ FC ผู้ที่นั่นก็แนะนำลุงเขียวเข้ามาเด้อ ลุงเขียวสิตามครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ลุงเขียวก็ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ครับผม สวัสดีครับผม